สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งอันนี้เด้อครับ กล้วยป่าด่างครับผม มาเบิ่งเลยพี่น้อง มาเบิ่งเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีนายเสานะครับผม ผมสิพาเข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยๆ แหละครับผม มา มาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้กล้วยด่าง เนี่ย ของแท้ครับผม กล้วยป่าด่างนะครับผม ของแท้เลยครับผม มาเบิ่งโลด เป็นดงเลย เนี่ย อยากได้มาเอาโลดครับผม นี่ เยอะแยะเลยครับผม พวกน่ะ หลายอย่างครับ ไปเบิ่งเด้อ ต้นมันเพิ่งขึ้น นี่ ต้น นี่ต้นน้อยๆ อยู่เนี่ย โอ้ ไปลงกระถางอย่างงามเด้อครับ นี่ ใส่หม่องใดที่เขาขาย <coughs> ต้นละแสนน่ะ มาเอาเด้อครับนี่ หลายครับ กล้วยป่าด่างของแท้ครับผม ของแท้ 100 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เห็นบ่เพิ่น เพิ่นน่ะ ขึ้นแซมกัน เพิ่น เพิ่น เยอะแยะมากมายครับผม เพิ่น เอ้ย อย่างงาม เพิ่นน่ะ ต้นนี้ ต้นน้อยๆ นี่อย่างงามเลยพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆ อย่างงามเลยเนี่ย นี่กำลังแตกขึ้นใหม่นี่ เพิ่น แตกขึ้นใหม่อย่างงาม นี่ อันนี้ภาพมุมสูง กำลังแตกขึ้น เอ้ย คุณ เยอะแยะมากมาย อยู่ข้างในมันแห้งหลายครับ เดี๋ยวนอมันสิเกิด <coughs> เดี๋ยวมันสิแตกนอขึ้น อันนี้ตัดไปแล้วเด้ในชุดหนึ่งนี่ เขาตัดไปให้หมูกินครับ อย่างงามครับผม พุ่น อยู่ข้างในพุ่นแห้งหลายพุ่น พูน อยู่ในป่าพุ่น อยู่ตั้งพุ่นแห้งหลายครับ บ่อึดบ่อยากครับผม กล้วยด่าง เนี่ย ของแท้ครับ เป็นดงเลยเนี่ย งาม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 ดีๆ ล่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้แฮงงามครับนี่ นี่ต้นนี้แฮงงามครับนี่ เอ้ย เบิ่งเด้อ จักใบเหรอ อึ๊บ มันหกหกเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่5 ใบ ตัวนี้5 ใบ ตัวนี้เพิ่งแตกขึ้นมาได้3 ใบ เนี่ย แต่เขาด่างงามอีหลีพี่น้อง กล้วยป่าด่างเด้อพี่น้องเด้อ พวกนี้ของเขากับอันนี้คือกันนี่ โอ้ยแว่นผมหายไปใส่นอบัด ใส่ละ <laughs> มาเบิ่งกล้วยป่าสัมมหาแว่น พุ่นน่ะอย่างหลายเลยพี่น้องเด้อ งาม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 อีหลีล่ะ พุ่นน่ะ ต้นนี้แห้งงามคักนี่เอ้ย สีขึ้นอย่างงามเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ มาผู้ใดอยาก ได้สิเสนอราคาเท่าใดมาเอาเลย ผู้ใดอยาก ได้นี่หลายคักหลายคัก เสนอราคามาเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เสนอราคามาครับผม เดี๋ยวขุด พุ่นนะ ทางในพุ่น ต้นน้อยๆแห้งแตกขึ้นมา ข้างในนี่แห้งหลายเลยพี่น้อง พุ่นน่ะมันแตกอยู่ข้างในพุ่นน่ะ นี่น่ะ โอ้งามงามงามต้นนี้งามคัก โอเคเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันนะเด้อพี่น้องเด้อ วิถีนายเสาร์วิถีรอบพ่อครับผม พ่อยังผมก็สิถ่ายมาให้เบิ่งจังซี่แหละครับผม โอ้งามอีหลีต้น สวัสดีครับผม